นะคะเหลืออีกประมาณ 15 นาทีนะคะในส่วนของ
กระทรวงทบวงกรมนะครับทุกท่านนะครับที่ร่วม ดังขึ้นนะครับขอความร่วมมือทุกท่านนะครับลุกยืนนะครับทำความเคารพโดยพร้อมเพรียงกันอาจจะอยู่ใกล้หรือ